วันนี้ตุลาชาแนลเราจะมาขุดปูกันนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วก็จะมาขุดปูมันก็จะอยู่ในดิน ดินก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะ
มันขึ้นมาขาวๆไปนะ
โอ้ นี่นะ
จะเป็นก้านขึ้นมาเลยนะ
อืม อันนี้คือบงปูยูบ่อันนี้นะ
ปูอยู่ด้วย
ขุดเบิ้ง
เลือดตาด้วย
ผู้มีความชำนาญ ด้านหาของ บ้านบ้าน นะคะ เจออีกแล้วใช่ไหม
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วนะคะ เอาทางออกดีๆนะอย่าได้เห็น งูมันเสียงไปทางไหน รูปูนี่บ่
ไปทางนี้ เจ้ามีต้องมาทาง
อ๋ออ๋อ อ้าวรูปูนะคะ รูปู โอ้ โอ้หืม โอ้ มันคืออยู่เลิกแท้พี่ต้อยปู
โอ้มันไปเลิกระเบ้อนี่นะ
บ่
ตัวเลิกเลิกเธอสุดแขนก็บ่ถึง
เอาโชว์ให้ดูด้วยนะคะ
นี่ไง
เอ้ได้แล้วปูอ่า
รูมันไม่ รูมันไม่ใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก ถ้าปูรูใหญ่มันก็ตัวใหญ่
มันเพิ่งเข่ากับหรือเปล่า มันก็เลยตัวเล็ก
มันตัวเล็กแบบนี้
เห็นอีกแล้วบอ โอ้ เห็นแล้วอีกแล้วนะคะ
มันตัวใหญ่เนาะ
งูน้อยกับตัวน้อยบ่
ตัวน้อยกับตัวน้อย นี่กับตัวน้อย ค่อย
เอาเลยตามสบาย
ค่อยคิดกุนกุนไปเลย
อืม คูดโลด อืม อืมใกล้จะถึง
อันเดียวมัน มันใกล้จะถึงมันก็เป็นพงใหญ่ๆเลย
ใกล้จะถึง อืมอืมอืมเอา
มันจะเป็นรูใหญ่ๆเลย
เออ โอ้ หมองมันอยู่ อ่า ได้อีกแล้วนะคะ อีกตัว อ่า ไปตามไปพี่ต้อยไปดูการขุดปูนะคะ
ฟ้าฟ้าไปแบบนี้
เอา เห็นอีกแล้วเหรอ
ยักยังหาหูมันดิ ยังยังยัง
เวลาสุ
โอ้
หารูต่อไป พ่อละบอ
พ่ออยู่อยู่ ขุดเอาเลยเนาะ
รูเล็กหรือรูใหญ่ มันน้อยบ่
แต่บ่บ่ย้อยบ่ใหญ่ไปนะเอาเลยเนาะ
เอาเลย เอาเลย
พอเป็นปู่ก็เป็นพ่อละ
พอเป็นปูก็เป็นพ่อได้ตั้งหลายผมเห็นบ่
น้อยเลย
เอาเอามันโตน้อย เออ บ่
มันไม่ลึกมันไม่ลึก
มันออกมาจากหูมันออกมาหากินแน่เนาะพอดีเขาจะขุดลงไป
มันไม่ลึก รูมันตื้นไง น่ะมีอยู่หรอรูรูลึก
ถ้ามันรูบ่ใหญ่ก็บ่ต้องขุดดอกมันเมื่อย เอารูใหญ่ๆ
หารูป จะอันเสียแท้
ถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว
ผู้ชำนาญอาหารบ้านๆ ผู้ชำนาญการหาอาหารบ้านๆ ขุดปู งมหอย
เดี๋ยวผมมีเงิน
ขุดจิรอมาสิ
เขาบอกมีเงินซื้อกินนี่
หรือธรรมดาแล้วประหยัด
เอ้าคือจุกยากตัว
เลิกบ่
มันถึงแล้วค่อยบันเห็ดแคบ
ถึงโตมันแล้วบ่
ถึงแล้ว
เอาโชว์สิเอาตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ตัวผู้
ตัวผู้บ่อืมตัวผู้นะคะ
เห็ด
รูนี้ปราบเซียนนะคะรูนี้ลึกมากรูรูปูที่ปราบเซียนพี่ต้อยบอกว่า รูนี้ลึกมาก
โอ้ยเอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่
ใจถอด
ใจถอดนะคะใจถอดมันลึกก็ใจถอด
นี่ให้ปู่อันนั้นก็เฮานะเนาะ
มันเป็นปูตัวใหญ่บ่เมัน
ตัวผู้น่ะมาได้ลึกแท้
ตัวใหญ่ด้วยมั้งมันมีกำลังในการขุดเอ้ยเห็นเลยดิ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวผู้หรือตัวเมียลุ้น
โอ้ยลุ่นลุ่นลุ่นอ่ะ ยกไป
ยกยกยก
ค่อยๆเอาขึ้นมาให้เบิ่งเลย
ตัวเมีย โอ้ยตัวผู้อีหลี
ตัวผู้
มันขยันเนาะตัวผู้เนาะ
เออมันแรงเยอะอ่ะไอ้ไอ้ดูเลย
นะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับเอ๊ะเอ๊ะ
ดูเลย นี่นะคะขุดมาได้
ลึกมาก
มันลึกนะคะตัวผู้นี่ลึกมาก
ขยัน
ขยันขุดมีแรงเหมือนผู้ชายกำยำ
เปล่าดิ
เอาทำทำการขุดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบไปไหนเพราะที่นานี่ก็เป็นที่นาของพี่ต้อยฮะ
อุ้ยตื้นแท้ ตื้นแท้ นี่ก็
อาลีบอกอ้าแป๊บเดียว
นี่นะ ตื้นตื้นในขนาดพวกนี้
เอารูนี้ปูจะอยู่แบบตื้นมากนะคะขุดสองจอกต่อหอดแล้วอ่านะคะเอาเอาขึ้นมาปูตัวผู้หัวตัวแม่นี่
ตัวเมีย
ตัวเมียนะคะ
นั่นไง
เออตัวใหญ่อยู่โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนเออ
เอ๊ะ เอ๊ะ กลัวมันกัด
เออ ถ้าตัวใหญ่พญามันกัดเลยเนาะ
โอ๊ย
โชว์โชว์
นี่ไง
เอออ่ะโชว์
น่าอร่อย
เอออันนี้ตัวใหญ่ซูมก่อนซูมก่อนเออตัวใหญ่มากนะคะอ้าวขุดต่อไป
ตื้นก็ตื้นโอ้ย
ตื้นเนาะรูนี่
ได้ ได้แบบนี้เถอะจ้า
บ่เมื่อยเนาะ
โอ้ย พ่อคุดหมดมือ พ่อขุดหมดมือ
กำลังขุดไปเรื่อยๆ อ้าวขณะที่กำลังขุดอยู่นี้เราก็ชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนาไปด้วย นาผืนข้างๆนี้ยังไม่เกี่ยว
น้องสาวเขาเลยโอ้ไม่
บักหอยบ่มีบ่ครัวหอยพร้อมนี่
นกมากิน
เหมาะ
จักน้อยบ่มีเด้อเนี่ยเขามาขุดนี่
เออคนกับมาขุดเนาะ
พูดได้เขาใช้คำพีคำเพ้อพูดได้มานะ
มาขุดปูนะบ่
โอ้ย ขุดปูหาหอยเลย เขามาเป็นขั้นหลุดเด้อ
คนที่เขาเคยขุดเขาเคยหาเขาก็หู้เนาะว่ามองไหนมันเป็นตะเมียนบ่
เขาหูเด้อ หูได้เขา
อืม
อันนี้เขายังบ่มาที่ซื้อดอกเขาจึงได้ขุดนี่นะ
เกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆเขาบ่ฮู้
สักพักนี่บ่มีเด้อนี่นะ เจ้ายังมาขุดอีกบ่มีเลยละ
อืม
เขามาขุด นี่เขายังบ่มา
อ่าโอเคตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้
นี่แต่ตัวผู้เนาะ ตัวเมียไปไหนหมด
หูกับสิบ่ไก่กันปานใดเนาะ
มันหมักอยู่ในที่เย็นๆนะคุณพัด
อืมชุ่มๆมาบ่
มันเป็นมันเป็นร่มเป็นอย่างเด้ซะ
ไหม อืม
มันหมักอยู่ ตัวเล็กกระจิ๋วหลิว
โอ้อันนี้ตัวเล็กกระจิ๋วหลิว ไป รูมันโอ้หูใหญ่แท้นี้น่ะ
เอ้าใกล้สิฮอตโตมันก็หูใหญ่แล้ววะ
บ่นึกว่าหูใหญ่กับสิโตใหญ่
ใหญ่
รุ่นไปรุ่นไป
ใหญ่อยู่ขับมันยังเป็นท่า
อ่าโชว์โชว์หน่อยค่ะ เออ
ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวเมียปูตัวเมียอ่านะคะ ใส่ถัง
ขอให้ไปเห็นรูมันเถอะ
เจอแน่นอนใช่ไหม
เจอแน่นอน
ถ้าเห็นรูเนี่ยเจอแน่นอน
เจอแน่นอน ถ้านานแล้วก็หนูไม่อย่างลงไปว่าหนู
อ๋อมันคุดนะตอนตอนที่เข้าเป็นกอมันก็คุดอยู่อยู่แล้วเนาะมันบ่
มันคุดแล้วมันอันน้ำที่แห้งมันก็คุดแล้ว มันหูคืออย่างนี้ธรรมชาติมันนะ
อ๋อ เออ วิถีชีวิตของสัตว์
โอ้ย
เพื่อความอยู่รอด
เอาหนูไปเด้อ
ได้อีกแล้วตัวหนึ่งตัวผู้หรือตัวแม่อันนี้นะ
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียค่ะ
มันเริ่มเลย ได้แบบนี้มดเด้อ
ใหญ่ๆเนาะ
ขยันแบบนี้เป็นตัวผู้ได้นี่เนาะ
ขยันคุดเลิกๆทำไม
อะไรเมื่อไหร่เนาะ
ตัวผู้ขี้ข้านกับจิมีอยู่หรอมา
เนาะ
<laughs> ตัวเมียขยันก็มี
โอ้ย พูดแล้ว
พดละพดละไอ้ปูเนี่ย หูใหญ่บ่ อย่าเลิกเด้อ
ถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วแกลกกันถึงแล้ว
เบิ่งซ่านก็คือเป็ดตะลึก
อ๋อตัวน้อยบ่ตัวใหญ่เป็นไดตัวผู้ตัวน้อยอ้าวโอเค
ตัวผู้ ขยันแต่แต่ เบิ่ง
ขยันแต่แต่วัยหนุ่ม อันนี้นะคะขุดได้ ตัวใหญ่ นี่ก็คือทุ่งนาขุดปูนานะคะ
ก่อนคุดเยอะ
กำลังเมามันกับการขุดนะคะตะวันก็จะตกดินแล้วแต่เราก็ยังขุดอยู่
อยากเมื่อละคุณ
อ่อนซ่อนหูกระปูเนาะ
คุณนึกไปจากเมื่อเว้ยโดน
มันคำแล้วจะไปเอ็ดเอาอูกระปูอยู่ดิ
ไป
อาบ ปูที่ขุดได้นะคะ เราจะกลับไปอู้กระปูกินได้ปะเนี่ย
ตกคันเทได้ปะ
บ้าค่ะ ฮะ
ตกคันเท
ตกคันแทนาบ่ <laughs> ถ่ายรูปจนเพื่อนจะตกคันแทนาบ่ไหว
เออ เออ
ปะ เอากระดองมันออก เอาพื้นท้องมันออก
เอาไปตาม
เออ อืม ตัวน้อยๆแต่แพงแต่แพงเนาะ
น่ารักสมัยตะเก้าเกมต่ำห้องเด้อ
เออเขากินดิบเนาะแต่ก่อนเนาะมันบ่ตำใส่บะขามอ่อนเนาะเออ
อุ้ยมันละเสียบแค่ มันละเสียบแค่เด้อ ค่อยก็
นี่นะคะ
ค่อยก็ติ่งกัน
เดี๋ยวได้ซูมขอซูมหน่อยตัวนี้ เอากระดองมันออก เอากระดองออกแล้วก็เอาพื้นท้องมันออก แล้วก็ใส่โคกไว้เพราะว่าเขาจะตำ อ่าอยู่ขั้นตอนการตำแล้วนะคะ ตำให้ละเอียด แล้วเขาจะไปกรองเอาน้ำมันเนาะ
ละเอียดกัน
เมนู อุกระปูนะคะ อีสานบ้านเฮา
มันดุกระเดื่องแท้
ตำจนมันแหลกๆ
คำเอาน้ำมันละ
เอาน้ำจะลายดอกเหรอวะ
มันบ่ไหลนี่นะ
เออมีผ่าเขาบางบีบเนาะคือจิกหักเนาะ อืมอ่ะกรองเอาน้ำนะคะกรองเอาน้ำปูที่เราตำให้มันละเอียดแล้วก็มากรองเอาน้ำกรองเอาน้ำอืม
ตำอีกทีหนึ่งเนาะ ละเอียดกว่านี้
เอาน้ำใส่อีกบ่
บ่ใส่ของเราตำ
ทำอีกเนาะ อ่าเคลียร์มันปูที่อยู่บนกระดองปูลงด้วย
อืมอ่ะ
เดือดแล้วหอมแล้วค่ะอุกระปู พอมันพอมันเดือดแล้วเราก็เอา ต้นหอมลงนะคะ ต้นหอม หอมสุดยอดเลยค่ะ หอมมาก
แซ่บหลายแซ่บไปดิใครไม่
แซ่บ แซ่บบ่
ใครไม่กินเสียใจก็ แซ่บเวอร์
แซ่บเปอร์เนาะ เมนูหยัง
อุกระปู
อูกับปูนา ไปขุดมาสดสดฮ้อนๆนะคะ
ขุดมาก็มาทำรถบ่
ขุดมาสดสดๆเลย แซ่บอู้ยกินกระบักสะเดาให้เบิ่งเนาะ
เวอร์ขนาดแซ่บเวอร์
นี่แล้วอยู่บ้านนอกบ้านนาคอกนา
บ่มีเงินก็อยู่ได้
อืมกุดกระปูครับปะ
อ่ะ
แซ่บเหลือเกิน